ได้จัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือนะครับ ช้างซึ่งมีเป็นเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่ มีคุณประโยชน์ต่อประเทศครับวันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติมาหลายท่านด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติว่าที่ร้อยขอบคุณมากครับ และขอขอบคุณคุณอภิลาภนะครับคุณโสภานะครับอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษนะครับ ครับ ครับ นาครับ นายกสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ครับและงานวันนี้ผู้ให้ใช้สถานที่นะครับที่น่ารักมาตลอดนะครับสำหรับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ ท่านเป็นคนมีใจบุญนะผมรู้จักท่านก็คือใจบุญมาตลอดคือช่วยเด็กบ้างช่วยสิ่งต่างๆบ้างวันนี้เราจะโดดนานะครับคุณสุภมิตรกิจจาพิพัฒน์เลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัด
ครับก็นะครับขอนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาเจอผมในบทบาทใหม่นะครับของเลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ นะครับที่ที่ที่อยู่ในวันนี้นะครับ ก็คือนะครับท่านแรกคุณอัดวีระไวยทยะนะครับ นะครับเป็นรองเลขาธิการสมาคมนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ ผู้ช่วยเลขาธิการนะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับเราจนเราทางทีมเลขา
นะครับ ส่วน ทางขวามือของผมก็เป็นคุณเอกนะครับ เดือดร้อนของของปางช้างที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่บางส่วนนะครับ
ตลอดจนนะครับในในงานนะครับก็ในวันนั้นเป็นวันเด็กด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมบางส่วนนะครับแล้วกิจกรรมหลักๆก็คือทางศิลปินเองนะครับศิลปินอ๋อลืมไปต้องแจ้งก่อน เราจัดงานที่เชียงใหม่อาร์ตมิวเซียมนะครับซึ่งอยู่แม่อ่อนนะครับโดยกลุ่มศิลปินล้านนานะครับ ก็ได้นำภาพนะครับ ตลอดจนในวันนั้นเองเราก็มีการประมูลภาพมี souvenir อื่นๆที่เป็น ของสมาชิกนะครับที่มอบสมาคมช้างอื่นๆนะครับที่ที่ที่ดูแลช้างนะครับหรือกับโรงพยาบาลช้างซึ่งรายละเอียดตรงนี้เรากำลังดูอยู่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างซึ่งความชัดเจนก็คือต้องขอให้ช่วย ในเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับกับโครงการ ตรงนี้นะครับเพราะว่า ช้างนะครับก็ก็ ลดจำนวนกันไปนะครับเพราะตอนนี้ก็คือวิกฤตวิกฤตมากแล้ว เพราะตอนนี้ช้างเองเนี่ยก็ควานช้างเองต้องไปหาหญ้า ตามเชิงเขาตามป่าเขาตัดมาซึ่ง มันไม่พอกิน คือผมเปรียบอย่างนี้ดีกว่า หญ้าเองเนี่ยสำหรับช้างก็เหมือนข้าว คือ มันไม่มีกับ ไม่มีหญ้าอย่างเดียวมันก็ท้องผูกใช่ไหม แล้วก็จะมี โรคตามมาจาก ทางสิงห์นะครับสิงห์เข้ามาช่วยในเรื่องของอาหารโดยที่ เขาจะมอบอาหาร ก็คือผลิตภัณฑ์จากไร่บุญรอดที่เชียงรายนะครับ ก็คือเขาจะขนมาให้กับทาง ทางเรานะครับแล้วเราก็กระจายให้กับช้างของ
เหมือนกับ อย่างบางที่ก็จะบอกว่ากู้เงินเพื่อว่าจะได้กินอยู่แค่นั้นเอง นะฮะทีนี้ก็คิดว่าถ้ายังไงเนี่ยรบกวนพี่สื่อมวลชนทั้งหลายลองดูว่าถ้าเกิดไปดูแล้วเราพอจะทำ อะไรหรือว่านอกจากหมายถึงว่าในส่วนโครงการเองเนี่ยถ้าเกิด
มีมีอะไรนำเสนอ
ทางทาง พี่น้องทั่วประเทศนะฮะได้ได้ได้เข้ามา ลองสัมผัสกับช้างอย่างใกล้ชิดครับผม
นะครับมอบภาพแล้วก็ท่านอื่นๆมอบภาพให้เรา เพื่อนำมาประมูลในวันที่เก้า ด้วยครับ
ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ มันเกิดผลกระทบทางการท่องเที่ยวทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเข้ามาเพราะว่าตัวกิจกรรมบนถนนเองอะไรต่างๆสัตว์นะครับเพราะว่าหนึ่งต้องการฟื้นเรื่องการเที่ยวเนาะเรื่องเรื่องเศรษฐกิจสำคัญก็คล้ายๆช้างเหมือนกันครับแต่ตรงนี้เป็นผู้ประกอบการ นะฮะที่อยู่ในย่านไนท์บาซ่า ย่านไหนเองนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของตัวสินค้าสองรูปแบบ สามมีถนนคนเดินวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งนักท่องเที่ยวบ้านเราที่มาเนี่ยมักจะมาตรงกับวันหยุดเพราะหลายๆอย่างสินค้าที่ไนท์เคยมีก็ไปอยู่ที่ถนนสองเส้น อันนี้ก็เป็นปัจจัยเพราะ